คืออยู่ไม่ชอบ
อ๋อต้มปลาแม่
ต้มปลาอะไรลูก
ปลาหนึ่ง
มีต้มมันคือต้มปลามัน
เท่าไหร่
เน้นอย่าเผ็ดนะ
เขียน
เน้นอย่าเผ็ด
ต้มยำปลาเหรอ
อืมอย่าเผ็ด
ไม่มันเขียนว่าต้มปลาอย่างเดียว เปิดเลย เห็นปะ
แสดงว่า มีปลาดุกย่าง
บรรยากาศดีมากทุกคน
ของทอด
จะกินอะไรทอด
เราอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
ข้าวเหนียว
อยู่ร้านไม้ไผ่ใช่ไหม
ข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวสี่ห้า
ข้าวเหนียวห้าไป
ใช่ใช่เนี่ย
ร้านไม้ไผ่ลาดกระบัง
ร้านไม้ไผ่ลาดกระบังค่ะทุกคน
เดินไปเลย พี่ไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อย
บรรยากาศดีมากทุกคนโน่น ลมเย็นสบาย
อ๋อลืมเครื่องดื่ม
รออาหารนะคะทุกคนตอนนี้
จริง
รออาหารค่ะ ข้าวเริ่มทยอยมาแล้วจ้า อันนี้จะเป็นน้ำตก อันนี้คืออะไรพ่อ
อ๋อ
ก้อย
เทพี่ด้วย
อันนี้คืออะไรพ่อ
ก้อย
ก้อย ก้อยของพ่อบ้านนะคะ
อ๋อพอดีพอดี
ก้อยรสเด็ด
พอดีด้วย
น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำแจ่ว เดี๋ยวอาหารยังมาไม่ครบนะคะทุกคน รอก่อนค่ะ ตอนนี้เสิร์ฟน้ำ มาเมนูมาอีกแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟ อันนั้นเป็นอะไรครับ
ต้มปลาแม่
ต้มปลา
ทิ้งขยะเลย
ต้มปลามาแล้วทุกคน พ่อกินอะไรจ๊ะ
ก้อย
ในเอาเด็ดๆให้ทุกคนดูดีกว่า แซ่บๆเด้
ไม่สวยนะ
อ๋อ เฮ้ย เห็นไหมบอกว่ารูปนี้น่ารัก
ใช้ได้ใช้ได้
อืมต้มปลาน่ากินมาก พ่อตักใส่ชามแล้วก็ซดดิ จะได้อร่อย ต้มปลาน่ากินมากเลย น่ากินมาก
ไม่ใช่แบบรูปนี้ ติดแกม อ๋อ
อ่ะซดดิ เอาตักใส่ชามเนี่ย ตักใส่ชาม มาแล้วเนี่ย มาแล้วทุกคน
เดี๋ยวที่ให้เขาหน่อย
อาเคลียร์พื้นที่พี่เขาหน่อยลูก ไก่ย่าง
แต่โทษโอ้ย
ไก่ทอดลูก
ต้มปลา
ต้มปลาอร่อย เห็นน้องคิม อร่อยใช่ไหมอ่า อันนี้ต้มปลานะทุกคน อ่ะ เป็นไงรสชาติ อร่อยไหม อร่อย อร่อย กินต้มปลาทุกคน ทุกคน มา มากินข้าวด้วยกัน
แจ่วปลาดุก
อร่อย อร่อย
มีชูบ้าง
ทิชชู่อยู่ข้างไงลูก อาหารครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ชอบมากเลยทุกคนเด็ดๆ
แกงคน
สองติกออกกินแก้ว
ลมแรงมากทุกคน นี่กับข้าวเรา กินแบบชิลๆบ้านๆ อาหารอีสานบ้านเฮา นี่ หมดเกลี้ยงจาน พ่อไม่กินกระเทียม
กินไปเยอะแล้ว
อาหารอร่อยไหมจ๊ะ
ก็ได้อยู่
original แค่นี้ ตอมตรงไหน ตรงไหน
ปลาดุกมันกรอบดีนะ
น่ากลัวไหม ตรงไหน
อร่อย
Everything ฮะ Everything
อืม ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน สวยงามมากๆ ร่มรื่น อากาศเย็นสบายค่ะ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ กินข้าวแบบชิลๆ อร่อยๆ บรรยากาศดีมากทุกคน
เกลียดมากเลย
เย็นมากเลย
แปลงเป็นตัวอย่าง ติดตามจน